สวัสดีครับ วันนี้ จะมา ทดลอง cadthai นะครับ โปรแกรม แคด ของคนไทยที่ มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งลิงก์มานะครับ ซึ่ง ทุกท่านนะครับที่ใช้ AutoCAD อยู่นะครับ หรือว่าที่ใช้ แคด ตัวอื่นๆอยู่นะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับมาลอง แคด ตัวนี้ดูนะครับ เพราะว่า มัน free นะครับ ซึ่ง มันจะ ส่งผลดีกับตัวเองนะครับ และองค์กรนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับ หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องจ่ายเงินซื้อแพงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย สามารถตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ cadthai ดอท คอม นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ คลิกตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราพ่วง Facebook หรือว่ามี Google อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ ล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าล็อกอินผ่าน Google ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสมัครก็ได้นะ ส่วนผมเนี่ยผมล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน หน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เราก็จะพบว่ามันจะมี ตรงนี้นะฮะ basic ตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะมา มาใช้นะครับ ใช้ได้นะฮะ ก็คือ ดาวน์โหลด now ตรงนี้นะครับ ก็คือกดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ย ก็เอามาติดตั้งในเครื่องเราได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็สามารถ มาเซตค่าต่างๆนะครับ ใน หน้าต่างโปรแกรมได้ทันทีนะครับ ซึ่งเหมือนกันกับ ตัว AutoCAD นะครับ ซึ่งสามารถคลิกขวาได้ คลิกขวา Setting ได้นะครับ แล้วก็มีคีย์ลัดต่างๆ เหมือนกันเลยกับ AutoCAD นะครับ ก็ผมดู User Interface ของมันแล้วนะครับ ก็จะ มีความ น่าใช้นะครับ น่าใช้งาน อยู่มากเลยนะครับ เราลองเข้าไปที่ Option กันดูนะครับ ว่ามัน Setting อะไรกันได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ผมสามารถ เลือก Setting Save As ได้เหมือนกันกับตัว AutoCAD นะครับ อ่า ก็ Part Block อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ Setting ได้หมดเลยนะครับ ก็เรา ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ การ setting นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันตอบโจทย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้แทนทดแทน AutoCAD ได้ทันทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองวาดสี่เหลี่ยมดูแล้วกันนะครับ ผมก็สามารถที่จะคลิกที่คำสั่งสี่เหลี่ยมก็ได้นะฮะเดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนนะคำสั่งสี่เหลี่ยม เราต้องดูใน draw เนาะคลิกขวาก่อนนะครับ อ่านี่ draw draw นะครับนี่นะฮะจะอยู่ในส่วนของตัวตัวไหนนะ มี arc มี point นะครับ มีคล้ายๆกันนะครับกับ AutoCAD นะสามารถวาดเป็นสามมิติได้ด้วยนะครับผมหาคำสั่งไม่เจอนะครับ หาคำสั่งไม่เจอ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าคำสั่งเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นี่เลยนะ rectangle สี่เหลี่ยมคลิกที่ไอคอนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้คีย์ลัดก็ได้นะ ผมลองคลิกที่ไอคอนนะครับเขาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกขนาดอะไรก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะขึ้นมาที่ด้านล่างนี้นะเราลองกดตัว D นะ ตัวสีฟ้านั่นคือคีย์ลัดนะครับ D enter นะครับ เขาก็จะให้เราป้อนค่านะครับ สมมุติว่า สิบสอง นะฮะ สิบสอง อีกตัวหนึ่งก็เป็น สิบห้า นะครับ เนี่ยเขาก็มาแล้วนะ เนี่ย เราก็สามารถที่จะบอกขนาดเขาได้เลยนะครับนะตัวนี้ผมบอกเป็น linear นะฮะอันนี้นะ สิบสอง นะครับ อีกตัวหนึ่งนะ เราสามารถที่จะกด enter ซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ นี่ สิบห้า นะครับ ก็ผมมองว่าตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ใช้ แคด สำหรับงานต่างๆนะครับ งาน ทู ดี นะครับ งานออกแบบแปลนบ้านนะครับ เขียนแบบบ้านนะครับ เพราะว่าตรง layer เนี่ยเขาก็เซตเป็นพวกสำหรับงานเต็กมาแล้วนะฮะ ตรงนี้นะ มีคอลัมน์ มี dimension มีประตูนะ มีงานไฟฟ้านะ มีบันไดอะไรพวกนี้นะ ซึ่งเราก็ประหยัดเวลาในการ setting layer ได้นะครับ อ่า ก็ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ผมคิดว่าสามารถที่จะสอบถามมาด้านล่างวิดีโอได้นะ ถ้าผมแบบยังไม่สามารถตอบได้ก็ผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากนะครับ เพราะเพราะว่า ถ้าใช้ AutoCAD มาแล้วเนี่ยยังไงมันก็ หนีกันไม่พ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอตอนสั้นๆมาเรื่อยๆนะครับ ในการ หัดฝึกใช้นะครับ ในการเขียน โจทย์ปัญหาต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ